สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับปอโคนี่คนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็น้องโมเอจังของเราเช่นเคยนะคะ แล้วก็เกม Sakura School Simulator นะคะผมโมเอจังทำท่าอะไรอยู่เหรอลูก อ๋อ ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้โหโมเอจังทำอะไรอ่ะทำไมอาหารเธอเนี่ยน่ากินอะไรขนาดนี้เนี่ย อ๋อ พอดีหนูนะคะกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เลยตื่นมากินข้าวนะคะอุ้ยน่ากินเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนวันนี้นะคะ โมเอะก็มีเรื่องจะมาบอกจ้า วันนี้นะคะที่โรงเรียนของโมเอะเนี่ยจะมีงานวัดด้วยค่ะ ฮะ ใช่หรอ แปลว่าวันนี้เนี่ยที่เธออารมณ์ดีเนี่ยก็เพราะว่าคืนนี้นะคะจะมีงานจัดขึ้นนะคะที่หน้าโรงเรียนของโมเอะจังด้วยนะคะ เป็นงานที่แบบว่าคล้ายๆกับงานวัดเลยนะคะ อุ้ยตื่นเต้นนะโมเอะจัง ใช่แล้วค่ะ ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะทุกคน ดูสิข้าวปลาเนี่ยไม่กินเลยอ่ะ คือแบบเหลือเต็มจานเลยนะคะเนี่ย ปกตินะคะหน้าโรงเรียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีงานจัดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยคือแบบมีงานมันจัดเฉยเลยอะแต่วันนี้ทำไมชุดเธอแปลกๆเนี่ย อ๋อพอดีว่าหนูอะอยากจะลองใส่ชุดนักเรียนสีเขียวดูนะคะ คือมันก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนก็คือไม่แย่เลยนะคะ อุ๊ยตายแล้ว ลืมค่ะ ฉันลืมกระเป๋านักเรียนค่ะทุกคน อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว อยากเห็นแล้วอ่ะทุกคน ใช่ค่ะ เนี่ทุกคนไปค่ะกลับมาเอากระเป๋านักเรียนนะคะ ตอกแตกตอกแตกโอ๊ยฉันว่าเธอควรจะกินอาหารรองท้องนะโมยจังได้ค่ะงั้นฉันเนี่ยขอแวะซื้ออาหารแล้วกันนะคะจะต้องกินอาหารรองท้องนะเพราะว่ากว่าจะมืดเนี่ยก็คือแบบหลายชั่วโมงเลยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะมีอะไรขายบ้างคะเนี่ยอ๋อ มีเต็มเลยค่ะโอ้ยงั้นก็กินอะไรดีล่ะคะเนี่ยโอ้รู้แล้วเช้านี้เนี่ยเธอควรจะกินแซนด์วิชนะ งั้นก็โอเคเลยค่ะขอบคุณนะคะ นี่แล้วเราก็ซื้อของมากินแล้วนะคะมันคือแซนด์วิชนะจ๊ะไหนขอกินเลยแล้วปรึบวู้ฮู้ยมัมมัมอร่อยจังเลยนะคะอุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะเพราะว่าแซนด์วิชเนี่ยคือแบบมันเป็นแป้งเนาะก็เลยอิ่มไวนะคะไปค่ะไปค่ะไปโรงเรียนดีกว่าจ้า เอ๊ะว่าแต่แล้ววันนี้เนี่ยเธอเนี่ยจะพาใครไปหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เหรอคะก็น่าจะไปคนเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยรุ่นพี่ไม่ว่างนะคะโอ้ยหรอใช่แล้วค่ะโอ้ยดูสิไม่มีใครมาโรงเรียนแล้วหรอใช่ใช่ไปค่ะทุกคนโหยนี่เธอมาโรงเรียนตอน10 โมงเนี่ยนะโมยจังใช่แล้วคือจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่มาโรงเรียนสายมากๆเลยนะคะโอ้ยขอโทษทีค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนดึกนะคะขอโทษนะคะคุณครูดูสิกำลังยืนดุเราเลยนะคะคุณครูค่ะคือพอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยหนูกำลังดูซีรีส์นะคะก็เลยมาโรงเรียนสายนะคะ ไปค่ะปรึ๊บนี่ทำการบ้านดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยเรียนเนี่ยไม่ทันใครเลยนะคะวันนี้เนี่ยการบ้านเยอะหรือเปล่าก็น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยใช่แล้วค่ะโอ้ยแต่ว่าอุ๊ย นี่เราได้ถ้วยรางวัลค่ะเกี่ยวกับวิชาอังกฤษมาด้วยนะคะว้าวโอยจังโอ้ยขี้เกียจทำการบ้านแล้วว่ะขี้เกียจไม่อยากเรียนแล้วนะคะหิวก็หิวเห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วไงว่าเธอเนี่ยไปกินข้าวอ่ะฉันก็ไม่ยอมกินโมยจังไปค่ะได้เวลาพักกลางวันแล้วนะคะเฮ้ยไม่ใช่สิอ๋ออันนี้คือเปลี่ยนคาบนะคะเฮ้ยแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ตามเขาไปนะคะเราจะมาแวะกินค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะหิวค่ะขอแวะกินน้ำกินทีแล้วกันเนาะ เอ้ยเอ้ยให้ตายเถอะไม่ไหวแล้วค่ะขอนั่งกินน้ำชาเขียวก่อนแล้วกันนะโอ้ยค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย ไปค่ะเดี๋ยวเวลาเข้าเรียนต่อนะคะโอ้ยทุกคนค่ะเดี๋ยวปอขอแวะมาที่ห้องนี้หน่อยแล้วกันนะคะ ห้องนี้ไม่ใช่หรอปอกำลังหาห้องที่มันมีปลาอยู่นะคะทุกคนน่าจะเป็นห้องนี้ปะใช่ปะเฮ้ยนี่ไง อุ้ยอาหารเต็มเลยอะอุ้ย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 ขอกินได้ไหมอะอุ้ยแต่ว่าวิชานี้เนี่ยไม่มีใครมาเรียนเลยนะคะเอ๊ะ หิวข้าวจังเลยเอ้ยหนูอยากกินข้าวนะเมื่อไหร่จะเลิกเรียนเนี่ยในเมื่อเธอเนี่ยกำลังงอแงฉันใช่ไหมได้เลยโมยจังเดี๋ยวฉันน่ะจะเร่งเวลาให้โอเคไหมจริงเหรอคะงั้นก็ดีเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนค่ะพร้อมหรือยังมาค่ะเอาสักประมาณ1 ทุ่มแล้วกันเนาะปึ๊บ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 นี่โมยจังตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยควรจะชวนเพื่อนไปด้วยนะงั้นก็ได้เลยค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคะเอ๊ะทำไมเพื่อนๆปอถึงหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮัลโหลทุกคนอยู่ไหนหมดอ่ะฮัลโหล หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเดินกันก่อนแล้วล่ะ <laughs> ไม่จริงนะเพื่อนๆอยู่ไหนกันหรอเพื่อนๆครับไม่มีใครอยู่เลยนะคะเอ้าคุณครูก็ไม่อยู่นะเนี่ยเอ้าในเมื่อเราเนี่ยไม่มีเพื่อนเนี่ยมาเดินเป็นเพื่อนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราเดินคนเดียวก็ได้เนาะคือแบบว่าไม่แคร์ค่ะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะโฉมหน้าของคนที่ไม่มีใครคบนะคะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนในเวลาตะลุยงานแล้วจ้าหุยอย่าบอกนะคะว่ามีม้าหมุนด้วยอ่ะ <gasps> ดูสิคนเต็มเลยสวัสดีเจ้าหนูทำอะไรหรอเล่นม้าหมุนเหรอเนี่ยหุยเฮ้ยอยากเล่นด้วยอ่ะอุ้ย คือเราก็สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วยนะคะเป็นไงเก๋ไหมเฮ้ยโคตรเก๋เลยอะปอขอมาเริ่มที่ร้านแรกแล้วกันเนาะร้านแรกเนี่ยบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนจะเป็นร้านที่ว่าเขาเนี่ยให้เราเนี่ยมาระบายสีวาดรูปเลยนะคะเนี่ยทุกคนดูสิแล้วก็เหมือนว่ามันจะนั่งได้ด้วยนะคะเนี่ยหรือเปล่าดูสิปึ๊บปึ๊บดูสิคะทุกคนคือเราเนี่ยนั่งระบายสีแล้วก็วาดรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะเป็นไงเก๋ป่ะอุ้ยคือแบบทำดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ในรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นรูปน้องแมวเหมียวเลยนะคะเนี่ยใช่ปะ ไปค่ะไปที่ร้านต่อไปดีกว่านะคะอุ้ยสวัสดีค่ะอันนี้คือร้านขายอะไรเหรอคะเนี่ยอ๋ออันนี้คือเป็นร้านขายไก่จ้ะลูกอุ้ยไก่เหรอคะเนี่ยน่ากินจังเลยอะทุกคนดูสิ มีเชฟด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ร้านนี้คือโอ้โหควันขโมงเลยนะเนี่ยร้านนี้เหมือนจะขายอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นร้านขายเนื้อเลยนะคะเนื้อวัวแล้วก็มีแกงด้วยนะคะแต่ว่าไม่มีพ่อค้าขายนะคะทุกคน อุ้ยดูสิควันเต็มเลย แล้วก็อันนี้คือเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะวู้ฮู้แฮมเบอร์เกอร์ทำไมร้านนี้เนี่ยถึงขายแฮมเบอร์เกอร์อยู่แค่ชิ้นเดียวล่ะคะ แล้วก็เป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย นี่เดินไปกินแซนด์วิชไปนะคะ จะได้หายหิวเนาะ <laughs> แล้วก็นี่คือเป็นร้านเหมือนจะขายข้าวแกงเลยหรือเปล่า ดูสิ ของกินเต็มเลยนะคะเนี่ยอู้หูร้านนี้เหรอคะ ร้านนี้เหมือนจะขายตุ๊กตาน้องเป็ดเลยนะคะ แล้วเขาก็รับห่อของขวัญด้วยนะจ๊ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านเสื้อผ้าค่ะ อุ้ยมีร้านขายเสื้อผ้าเหรอเนี่ย ดูสิ เสื้อผ้าสวยๆเต็มเลยนะคะ มีแบบว่าหลายสีให้เราเนี่ยได้เลือกเลยนะคะ แล้วร้านนี้ล่ะคะ เหมือนจะเป็นร้านขายซาลาเปาเลยหรือเปล่า เหมือนเนาะ โอ้ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นร้านขายของนะคะ อุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านขายปลาเลย ดูสิคะทุกคนเห็นเปล่า เหมือนตู้ปลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะเชฟ หูอาหารญี่ปุ่นเต็มเลยนะคะ น่ากินน่ะ แล้วก็มีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะจ๊ะเนี่ย แปลว่าราคาเนี่ยก็น่าจะแพงอยู่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะสุดหล่อ อุ๊ยนี่คุณเป็นผู้ชายขายน้ำเหรอคะเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้หญิง อุ๊ย จะซื้อดีไหมน้อง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ว้าย ไม่ซื้อดีกว่าค่ะ โอ้ย นี่เราจะช้อปปิ้งอะไรดีเนี่ย โอ้ ร้านนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยอะเป็นร้านที่ขายผลไม้นะคะ แล้วก็แม่ค้าเนี่ยบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยโคตรคุ้นเลยนะคะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงที่อยู่กลางสี่แยกนี้เลยนะคะ ร้านขายกระเป๋าเหรอคะเนี่ย ใช่ละจ้าเฮ้ย กระเป๋าอะไรอ่ะ อุ๊ย น่าสนใจอ่ะ ขอกระเป๋าสักใบหนึ่งแล้วกันนะคะ จริงๆคืออยากได้ handmade อ่ะ ดูสิ อู้ทุกคนดูสิ นี่คือเรากำลังถือกระเป๋า handmade อยู่นะคะ เห็นไหมเป็นสีออกขาวๆครีมๆนะคะเนี่ยทุกคน ก็เฮ้ยปอชอบนะ คือถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยอะสวยเนาะทุกคน เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาน้องโมเอะนะคะ มาเที่ยวหน้าโรงเรียนนะ ก็สนุกดีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน